คนที่เข้ารหัสแล้วเป็นแบบนี้ แสดงว่าคุณนั้นโดนใบเตือนนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือหน้าตาของใบเตือนนะครับผม ก็มันก็จะ มีบอกอยู่ตรงกลางเลยนะครับนี่ ใบเตือนนะครับ นี่ ก็มันก็จะบอกสาเหตุที่เราโดนด้วยนะครับนี่ ก็วิธีแก้ก็ใส่รหัสที่โดนใบเตือนครับผม ใส่ก่อน ก็รหัสนี้เป็นรหัสที่สร้างมาเล่นๆแล้วโดนแบนโดนใบเตือนนะครับ ไม่ได้โดนแบนนี่โดนใบเตือน โอเคมาขึ้นหรือยังวะ โอเคขึ้นแล้ว ก็วิธีแก้ก็กดตรง I agree นะครับ นี่แล้วก็กดสีขาว แล้วก็กดลองอีกครั้งครับ นี่ก็เข้าได้แล้วครับ เล่นได้เรียบร้อย นี่เสร็จแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ